เอาละครับก็ขอ ก็ขอกราบสวัสดีกับท่านผู้ชม ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาสอนโหลด จี ที เอ V จี ที เอ ไม่ใช่ครับ จี ที เอ San ครับ San mod ครับ mod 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 อย่าบอกใครนะครับ นี่ครับ ให้ทุกคนเอ่อไปที่ ช่องผมนะครับ นี่ครับ นี่ครับ คลิปเข้ามาคลิปนี้ครับนี่ คลิปนี้ครับ คลิปนี้ครับ ครับ แล้วก็ นี่ครับให้ทุกคนดูตรงนี้ครับ ตัวแรกครับ เอ พี เค นะครับ กดเข้าไปครับ คุณจะใช้อะไรก็เรื่องของคุณนะครับ ดาวน์โหลด นี่ครับ พอมาขึ้นหน้านี้มาเออคุณก็กดตรงนี้ครับ กดดาวน์โหลดเลยครับ กดดาวน์โหลดตรงนี้ครับ นี่ครับ ผมมีแล้วครับ ผมก็จะไม่ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดก็ได้ครับ ดาวน์โหลด ครับ ดาวน์โหลดเสร็จก็ตรงนี้ครับ สีแดงครับ save ไฟล์ ดาวน์โหลด กำลังโหลดครับ ปิดไป นี่ครับ แล้วกลับมาอีกครับ กด Data ครับ อันที่สองครับ เหมือนเดิมครับ เข้าถึงไม่ได้ โหลดใหม่ครับ นี่ครับ กดสีฟ้าครับ ดาวน์โหลดไปเลย นี่ครับ กดดาวน์โหลดครับ รอมันโหลดนะครับ ถ้าคุณไม่มีแอปแตกไฟล์ก็ นี่ครับ อี เอส File Explorer ครับ แอปนี้ใช้ง่ายมากครับ ไปโหลดมาเลยครับ ผมไม่เขาไม่ได้จ่ายนะครับ กดสีเขียวนะครับ ผมมีอยู่แล้ว ผมไม่โหลดนะครับ กดติดตั้งก่อนครับ อ่า พอโหลดเสร็จใช่ไหมครับ อ่า เข้า เข้าแอปแตกไฟล์ครับ นี่ครับ อี เอส File Explorer เข้าไปเลยครับ นี่ครับ ยังไม่อัปเดต กดตรงนี้ครับ นี่ครับ กดเข้าไปเลยครับ ถ้าไม่งั้นก็เลื่อนเอาครับ เลื่อน ปัด อ่า ปัด ปัดไปซ้ายปัดไปซ้ายนะครับ แล้วกดดาวน์โหลด นี่ครับ กดตรงนี้ครับ กดเข้าไปครับ นี่ครับ เราก็จะมี เอ่อ นี่นะครับ กับอันนี้นะครับ ให้ท่านผู้ชมกดติ๊กไปที่ เอ พี เค นะครับ กดเพิ่มเติม กดแตกไฟล์นะครับ ผมมีแล้วนะครับ ผมจะไม่แตก แตกไฟล์ไปที่กดตรงนี้ครับ ตกลงตกลงไปเลยครับ มันจะมีไฟล์ตัวนี้ครับ ให้คุณติดตั้งครับ อันไหนก็ได้ครับ ชอบเวอร์ชันเก่าก็ติดตั้งเวอร์ชันเก่าครับ ก็ติดตั้งมาเลยครับ มีอยู่แล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เวอร์ชันใหม่ เรากลับไปเลยครับ นี่ Data นะครับ นี่ทำเหมือนกันครับ เพิ่มเติม แตกไฟล์ไปที่ กดไปเลยครับ นี่ครับ มันก็จะแตกไฟล์ครับ ท่านผู้ชมก็รอไปนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ บักฮูชี
มึงหยุดแล้วสิ ไม่ต้องเสียหรอก บักฮูชี
บักฮูชี นี่ครับพอโหลดเสร็จแล้วก็ กดเข้าไปนี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับ กดเข้าไปครับ แล้วก็กดค้างที่ คอม ดอท ร็อกสตาร์ เกม นะครับ แล้วก็กดตัดก็ได้ครับ กดคัดลอกก็ได้ ปัด ปัดไปขวาครับ ปัดไปขวาครับ แล้วก็กดตรงนี้ครับ สี่ สี่สิบแปดครับ ถ้าคุณไม่ คุณก็จะไม่เหมือนผมครับ นี่ไปที่ นี่ครับ รูปการตั้งค่าครับ กดเข้าไปครับ แล้วก็นี่ครับ Data ครับ กดเข้าไป แล้วก็กด กดวางนะครับ ที่มุม เอ่อ มุม เอ่อ มุมซ้ายล่างครับ กดไปเลยครับ ผมไม่มีครับ ผมก็ ผมลงไปแล้วครับ ผมก็กดออก นี่ครับ เรามาดูวิธีการเข้าเกมกันเลยครับ วิธีการเล่นเกมนะครับ เรามาดูกันครับ กดที่ออฟไลน์ครับ แล้วก็เด้ง เด้ง กดไปที่ตรงนี้ครับ ตอนแรกอยู่กดไป กดสองครั้งครับ ก็เลือกนี่ครับ บี เอ็ม เอ็กซ์ ครับ นี่ครับ มันก็จะเข้าได้ครับ นี่ สวัสดีครับอยู่กับเจสันคนเดิมครับ ออกไปเลย นี่ครับ การใช้ปุ่มครับ เอาสองนิ้วปัดลงตรงกลางหน้าจอครับ ปัดลงนะครับ มันก็จะขึ้นอย่างนี้ อันที่สองนี่เสกรถนะครับ อันที่สาม teleport ครับ อันที่สี่เอ่อ skin ครับ นี่ครับมี skin เดียวนะครับ รถนะครับ จะมาให้ดูรถนะครับ หลุด นี่ครับข้อเสียของ Data มันก็จะหลุดอย่างนี้ครับ คุณไปดูเอาเองนะครับ ว่ามันมีรถอะไรบ้าง ผมก็ขอกราบสวัสดี ท่านผู้ชมที่รักและเคารพ บ๊ายบาย